ฮัลโหลเดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันนะคะด้วยว่านทิพย์เย่ดูสิใช้ขวดที่2แล้ว นี่ขวดแรกไม่กล้าทิ้งเลย นี่ขวดที่2ค่ะ ด้วยว่านมหาหงว่า มหาเฮงใช้แล้วเฮงใช้แล้วปังล้างแล้วหน้าสวยหน้าใสใช้แล้วคนรักคนหลงเด้อพี่น้อง หยดหยดหยดแล้วก็ทา แค่ลูบลูบลูบค่ะเฮ้ย แค่ลูบเฮ้ยอันนี้คือสอเขียนคิ้วนะคะ ที่เขียนลงไปนะคะโอ้โหแบบ โอ้โหดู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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห อันนี้ลิปสติกค่ะมาสีแดงแป๊ดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลูบตรงปากให้ดู นี่ ว้าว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 เห็นปะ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  เราลูบ oil ลงไปนะคะเป็น oil บริสุทธิ์นะคะ โอ้โหเป็นหมื่นไม่ขายค่ะเป็นหมื่นไม่ขายเราขายแค่ 2,000 กว่าบาท ถ้าอยากได้ราคาตัวแทนนะคะก็ เป็นตัวแทนสิคะ <laughs> รออะไรอ่ะ โอเคใช้แล้วดีมากบอกเลยแม่มึง อ่ะโอเคทีนี้เอามือไปจุ่มน้ำนะคะแล้วเขาก็จะกลายเป็นน้ำนม เห็นไหมคะ เห็นน้ำนมไหมอ่ะ เห็นน้ำนมไหมคะอ่ะ กลายเป็นน้ำนมนะคะ หน้าสดนะคะหน้าสด สุดยอดมาก ว้าว